สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีเมื่อสักครู่สุคนสุมองสุบอน พอกันคือก้าวพี่น้องกับซ่องแม่น้องวายุหลังจาก แล้วเวียกเนาะพี่น้องเนาะแล้วเวียกแล้วงาน กับบรรยากาศ แดดหมดแล้วพี่น้องห้าโมงหกโมงแล้วเนาะ พอน้องวายุเพิ่นกำลัง ทำอะไร นี่แหละพี่น้องเอ้ยงาน เป็นลูกน้องงัว บรรยากาศเงียบสงบพี่น้อง เงียบสงบย้อนเพ้อ เพราะว่าเฮามาอยู่ไทยสวนได้มันกะเสียงมีได้รบกวนเนาะพี่น้องเนาะ หลังจากเฮารีดแล้วนี่พี่น้องเฮาก็ให้ฟางมันเนาะ สังเกตเบิ่งพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆคาราวาเตะก็สลบนะพี่น้อง ย่างมานะเด่นเด่นเพื่อเด่นแต่เกิบ <laughs> พี่น้องป้าหมาน ป้าหมานเด้อพี่น้องเด้อมีมีหลว <laughs> มีมีเอาตรงๆป้าหมานอ่ะ หกสิบเจ็ดสิบโตนะพี่น้องเนาะอยู่ในขอรวมๆกันประมาณเจ็ดสิบปลาย เฮามาอยู่แรกๆก็ย่านนะพี่น้องเอ้ยย่านมันเตะมันตัวลง มีเคยเห็นเนาะ โอ๊ยไปจังมีสระกองไว้เป็นมีหรอบ่ พาพี่น้องชมบรรยากาศรอบๆนะพี่น้องเนาะ หลังจากแล้วเวนะพี่น้องเนาะแล้วงาน บรรยากาศก็คือบ้านเฮานั่นแหละพี่น้องเอ้ย ยามร้อนก็ร้อนยามหนาวก็หนาว ยามฝนตกก็ตกพี่น้อง คันฝนตกนี่ปู๊พี่น้องเอ้ยซ้ำขวายเด้อมีแม่นโง่นี่พี่น้อง มันแมบ แมบขี้ตมเด้อมันมักแมบปกติโง่บ้านเฮามันสิมีมักมักขี้โบกเนาะพี่น้องเนาะมันย่านน้ำ อันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ยหลุยปั่นขวาย มันสิได้สื่อเด้อพี่น้องเพิ่นสิได้สื่อเนาะ คันซั่นเวลาเฮาฮ้องมันสิมีรู้จักเด้ อันนี้มันได้สื่อมาลาเวลาเฮาฮ้องมันก็รู้จัก อันนี้สิเป็นอ่าพวกงูลีดนะพี่น้องเนาะงูลีดแล้วค่ะงูซาว งูซาวที่ผสมติดแล้วเพิ่นสิขังรวมกัน มาพี่น้องพอน้องวายุเพิ่นจะพาพี่น้องไปเลาะเบิ่งทางเหลืออีก บรรยากาศหลม อืมแสงแดดกันเนาะ แสงแดดอ่อนๆ เอาตัวไม่เฮิบมันบ่ตอนนั้นนะ น่ะ เห็นหามาละห้องโลด
นี่จันห้องนะ
ป้าเสียงจักจั่นพี่น้อง คือห้องดีแท้ หาพี่เลยไปติดมันดู
รถไฟแล้วให้เนี้เราก็โตที่สุด
อยู่สูงป่ะ โอ้ยพี่น้องอันนั้นเป็นชวนหมันเขาเจ้าเนาะ สบายดียามค่ำๆพี่น้อง ยามค่ำๆยามแลงๆหลังจากแล้วงานกันมา รีวิวบริเวณ เจ้าของอยู่เนาะ มองหน้าเฮ็ดอีสัง เดี๋ยวมาถามพ่อน้องวายุก่อนความรู้สึกได้มารีดนมงูเป็นอะไรพี่น้อง
จะนำเข้ามา สบายดีทำไมพี่น้อง
เป็นจักได
พอกันคือเก่าเนาะ
เป็นจักได
ฮะ
เป็นจักไดมามาบายนมงัว
จะเป็นอะไร
สิน้ำกินนะพี่น้อง ป้าขี้งูแล้วเพิ่นอ่าดันมาไว้ใส่ไหล่พุ่นนะพี่น้องเนาะ โอ้แสงแดด
คือว่า อยู่กับธรรมศาสตร์นะพี่น้อง
ธรรมศาสตร์อดีตพี่น้องเอ้ยบ้านน้องแม่น้องวายุไม่ได้ได้เด้อผูได้เขาเด้อ หมาพี่ได้ผูได้เขา
แบบมันเป็นคืออยู่บ้านเราแล้วนะ
แม่น แตกต่างแต่ว่ามันไม่ได้อยู่กับครอบครัว
แม่น
<laughs> มันมันได้มาอยู่สองคน
บรรยากาศที่เลิกก็ คืออยู่บ้านแล้วพี่น้องยามหนาวมันก็หนาว ยามร้อนมันก็ร้อน
ยามพ้นกับพ้นพี่น้องเอ้ยแห่งกติกพ้นดีกว่าบ้านเฮาอีก
คนคือคน นี่คืออยู่กรุงเทพเนาะ
กรุงเทพอาจสิไม่ได้หนาวเนาะ
อือร้อนตลอดปีนะ จะมันเป็นเลยจังร้อน
เบิ่งพี่น้อง ป้าเสียงลมแหงขนาดพี่น้อง บรรยากาศดีได้มื้อนี้นะ พาพี่น้องเลาะเบิ่งกะบรรยากาศดี เข้ามาแรกๆซะฮ้อน
ผมเจ้าบ่ เจ้าไปผสม ประเดี๋ยวมันสิอยู่บ่ มาเขากินตัวนี้ มันคือมันพี่น้อง
มันสำปะหลัง
มันบดละเอียด บดละเอียดบดเนื้อ
โอ้ลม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  กลับพี่น้องบัดนี้เลาะซ้ำนี่ได้พี่น้อง แน่หาป่าผัดห้อง มาผัดห้อง
ฟางนี่กับพี่น้องเอ้ยเพิ่มมือเช้านะ
หมดหมดบ่
เยี่ย
กินแบบอย่าให้เหลือ
ยืนกินอยู่หมดคืนเลยเนาะ
ถ้าสั่นก็มีได้หนมให้มันกะ ประมาณเจ็ดสิบกว่าแม่บ่แม่ อยู่ในขอนี่
จักพี่น้อง สอง
บัดนับละบาดนี่พี่น้อง เพราะว่า มันสิได้โง่ดายแด่เนาะพี่น้องเนาะโง่ดายที่แบบว่าเขามีแล้วเฮ้อมันกินอาหารน่ะนะ มันท้องประมาณเจ็ดเดือนแล้วเพิ่นก็ได้เนาะ เนี่ยพี่น้อง มองอยู่มองเสาก็สิประมาณนี้แหละพี่น้อง ไปนับไอลีพี่น้องเอ้ย เท่าไรเท่าไร นับคู่บ่ คันตัวเลยผู้ใดกับนมกับสีแห้วพี่น้อง นมก็มีค่อยได้ สบายดีพี่น้อง เปลี่ยนเป็นกล้องหน้าพี่น้องวันนี้ ถ่ายกูกับอันโง่ก่อนพี่น้อง อ้าเสียงหลม ผู้พ่อน้องวายุเพิ่น นับมีแล้วจักเสือพี่น้อง ได้แล้ว จักโต เธอ จักโต หกสิบ มั่วแล้ว
หกสิบปลายอย่าง
น่ะมีคู่
เอาคุณ
งูคูณสิบเจ็ด งูลีดสี่สิบเก้า มีรวมงูได้
เจ็ด เจ็ดสี่สิบเก้า
บาทนี้ไม่รู้จักแล้วพี่น้องจากหูจากตัว
แปดกับเจ็ดสิบ
นางโง่ที่ยังมาคุณได้สะ
แล้วก็ เจ็ดต้องว่าเจ็ดสิบพอดีนะ
เพื่อเวลาเราจะก้อนนะพ่อ มีได้นับเราไม่จำกัดบ่ เบิ่งโงกินปังพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อพี่น้องเด้อ อาจสิไม่ได้คลิปแปลกใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย สิได้คลิปอยู่กับโง่นี่แหละพี่น้อง ส่วงนี้กันเนาะ คันนั้นฝางเข้าใหม่กันห้อพี่น้องแต่อันนี้มันเก่าแล้วคือดา บางตัวก็ได้สื่อติดอ่าสื่ออยู่ในป้ายเนาะพี่น้องเนาะบางบางอันโตกับ มันเฮแล้ว จำตัวเอาพี่น้อง แต่ว่าแม่น้องวายุก็ยังจำไม่ได้เด้อพี่น้อง ยังจำไม่ได้หมด เข้ามาแรกๆอะโง่เนาะคือว่าคือกันหมดพี่น้อง แยกๆก็มีอ้อบัดเฮาอยู่เฮิงไปเฮิงไปแล้วค่ะเออแบบโตมันก็ต่างกันหนมมันก็ต่างกันพี่น้อง คือว่าแล้วงานเปิ้นก็คือกันเนาะพี่น้องเนาะเฮาใหม่ก็สิ สิยากแด่นิดนึงเพื่อสิปรับปรุงได้บัดเฮาอยู่ไปเฮิงๆก็โอเคนะพี่น้องเนาะ เสียงกินกวาดกวาดพี่น้อง คือสิแซ่บ เนาะพี่น้องเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องกดติดตามหรือว่ากดเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ กดเข้าไปเบิ่งช่องแม่น้องวายุเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ไม่ได้เวลาเด้อพี่น้อง พาพี่น้องมาเลาะเบิ่ง คอกหมูเนาะยามค่ำๆหลังจากเลี้ยวเว บรรยากาศก็ดีพอเนาะพี่น้อง เออน้องวายุเพิ่นไปอันจับ จับงูแล้วพี่น้อง ค่ะสั้นกับคลิปนี้ก็ขอจบสนิทเด้อพี่น้องเด้อพอกันคลิปใหม่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์หรือว่ากดเข้าไปเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะกดเข้าไปสม ส่องแม่น้องวายุได้เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ไปแล้วพี่น้องพอกันคลิปหน้า